ลีโอ พุฒรู้สึกแปลกๆกับโรงแรม วัดใจทักแชทถาม แจ็คเดอะโกสต์ได้คำตอบอย่างพีค ขอใช้พื้นที่บนอินสตาแกรม แอล อี โอ ไอ แชร์เรื่องราวชวนหลอนให้แฟนๆ ได้เข้ามาร่วมวงขนหัวลุกกันสักหน่อย สำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มชื่อดังลีโอ พุฒหลังเจ้าตัวได้มีโอกาสเข้าพักณโรงแรมแห่งหนึ่งแต่กลับเจอเหตุการณ์ให้ต้องรู้สึกเอะอยู่ในใจ เพราะภายในโรงแรมดังกล่าวที่แทบจะไม่มีแขกเหรื่อหรือผู้เข้าพักคนอื่นให้เห็นแต่ทว่าทำไมเจ้าตัวกลับได้ห้องสูงถึงชั้น เจ็ด และจากความสงสัยที่เกิดขึ้นนี้เองจึงทำให้ลีโอ พุฒตัดสินใจทักแชทส่วนตัวขอคำปรึกษาจากแจ็ควัชรพลฝึกใจดีหรือแจ็คเดอะโกสต์นักจัดรายการวิทยุขวัญใจคนชอบเรื่องผีเพื่อไขข้อข้องใจ ก่อนจะได้รับข้อความตอบกลับในแบบที่พีคยิ่งกว่าเล่นเอาแฟนๆที่เข้ามาอ่านโพสต์ดังกล่าวฮาท้องแข็งกับตอนจบหักมุมกันน่าดูเลยทีเดียวลีโอ พุฒพี่แจ็คครับโรงแรม Triple X หรือชื่อเดิมคือโรงแรม Triple X นี่ปลอดภัยไหมครับแขกไม่มีเลยไม่รู้ทำให้ผมมานอนตั้งชั้นเจ็ดก็ไม่รู้แจ็คเดอะโกสได้เรื่องกลับมาไหมครับพี่พุฒน่าคิดเหมือนกันทำไมให้นอนชั้นเจ็ดทั้งที่ไม่มีคน